สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอ ฝากท่านทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของ ท่านที่เกิด ราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาราศีกรกฎก็ดูได้นะคะ และท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ของตัวเองนะคะ ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิด ดูราศีได้นะคะ โดยชาวราศีกรกฎนี่ก็จะคือท่านที่ เกิดวันที่ระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎนะคะจะเป็น จะรักความสงบนะคะ จะเป็นคนที่เรียบง่าย แล้วก็ มีนิสัยใจเย็นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ อาจจะขี้อายแล้วก็เก็บตัว แล้วก็เป็นคนอ่อนไหวง่ายนะคะ แต่ก็จะชอบปกป้องคนรอบข้าง แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็ช่างคิดช่างฝัน แล้วก็มี ความขยันอดทนนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ ทำนายดวงชะตา ของชาวลัคนาของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนกันยายน เรามาดูในด้านของการงานก่อนนะคะ ในด้านการงานของ ชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านที่ทำงานอิสระ จะมีงานเล็กๆ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ หรืองานที่ต้องติดต่อกับทางไกลหรือ กับต่างประเทศนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา จะได้รับผลดีอย่างมากมายนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็ ท่านจะมีชื่อเสียงในงานนะคะ การงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ท่านจะมีผลงานที่โดดเด่น แล้วก็จะได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็ในช่วงนี้ท่านจะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็จะเป็นที่รัก แล้วก็ เป็นที่เมตตาเอ็นดูของเจ้านายลูกน้องแล้วก็บริวารนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยสนับสนุนให้การงานของท่านมีความเจริญก้าวหน้า และแม้ว่าในงานในช่วงนี้ของท่านจะมีเข้ามามาก และท่านอาจจะต้องเหนื่อยมากในการทำงาน หรืออาจจะต้องมีความเร่งรีบในการทำงาน แต่งานก็จะสามารถสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็การทำงานของท่านในช่วงนี้มีจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ อาจจะถูกการ จ้องจับผิด จากผู้ร่วมงานหรืออาจจะถูกผู้ร่วมงานซุบซิบนินทา แล้วก็จะสร้าง ความรู้สึกให้ท่านรู้สึกว่าจุกจิกใจแล้วก็หงุดหงิดได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดทางด้านข้อมูล หรือรายละเอียดของเอกสารต่างๆที่เป็นความลับเนี่ยหลุดรอดออกไปหรือสูญหายได้นะคะหรืออาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดซึ่งท่านจะต้องระมัดระวังแล้วก็ละเอียดรอบคอบในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะท่านมีเกณฑ์ที่จะ เกิดสภาวะการเงินที่ดีขึ้น แต่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ยท่านจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยท่านจะมีความรู้สึกอยากซื้อนั่นซื้อนี่ เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็จะทำให้ท่านต้องจับจ่ายใช้สอยเงินหรือมีรายจ่ายออกไปค่อนข้างเยอะแต่ยังไงก็ตามนะคะ ท่านก็จะยังมีเงินเข้ามา ให้ท่านจับจ่ายใช้สอยได้คล่องตัวอยู่นะคะแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นมากกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก แล้วก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะสามารถบริหารจัดการกับการเงินของท่านได้ดีกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ ท่านจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องเงิน แล้วก็รวมทั้งญาติพี่น้องคนรักคู่ครองก็จะคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินของท่านเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะท่านจะมี โชคลาภเข้ามาให้ได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะคะ แล้วก็การติดต่อประสานงานเกี่ยวกับงานแล้วก็ผลประโยชน์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีซึ่งก็จะทำให้ท่านเกิดรายได้ เกิดผลประกอบการหรือกำไรได้ดีนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะได้เงินได้ทอง แล้วก็ท่านมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับโชคจากการเสี่ยงโชคนะคะ เป็นโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของความรักนะคะ ความรักของชาวกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับท่านที่เป็นโสดนะคะในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มากนะคะ แล้วก็จะมีคนที่ อยากเข้ามาสานสัมพันธ์มากนะคะแต่อาจจะมาในรูปของรักที่เป็น รักทางไกล หรือรักจาก ทางออนไลน์นะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าในช่วงเดือนนี้นะคะท่านอาจจะ รู้สึกว่า ไม่อยาก จะค่อยโฟกัสกับเรื่องของความรักมากเท่าไหร่ แต่อยากไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะคะ สำหรับท่านที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ท่านจะได้รับโชคลาภหรือได้เงินได้ทองจากคู่ของท่านนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านกับคู่ของท่านก็อาจจะมีปัญหา เบื่อหน่ายเวียงวีนหรือขัดอกขัดใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ดังนั้นก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด แล้วก็การใช้อารมณ์นะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ ค่อยๆต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ ต้องมีความอดทนนะคะ ให้ผ่านช่วงของเดือนนี้ไปก่อนนะคะ แล้วความรักของท่านจะกลับมาพลิกฟื้น หวานแหววสดชื่นขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยในเรื่องของการภูมิแพ้ หรือ อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต้อง มีความระมัดระวังในการทำอะไรให้มากนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ อย่าเครียดมากนะคะ ปัญหาต่างๆจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ สุขภาพของท่านจะได้แข็งแรง จะได้หลีกเลี่ยงการเกิดการเจ็บป่วยนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากท่านช่วย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อท่านจะ ได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็จะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎนะคะ โชคดีนะคะ ได้รับเงินก้อนโต เฮงๆ ปังๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ